มโอ้เก่งมากนะคะมีใจเยอมมาไกเลยหอมหอมจางจางเดี๋ยวเราเข้าไปทำอาหารด้วยกันแล้วก็กินข้าวด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะพบก,กับช่องสไปร์เกาหลีบายโคเรียนนะคะวันนี้ซอก็จะพาทุกคนมาเก็บผักขายนะคะพอเก็บเสร็จแล้วนะคะวันนี้เราจะกินขนมจีนซาวกันค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปกินขนมจีนซาวนะคะ,ะช่วยซอเก็บผักก่อนนะคะช่วยดูค่ะ อขอขอบคุณลูกค้าหลายๆท่านแล้วก็ขอโทษลูกค้าหลายๆท่านด้วยนะคะที่ไม่ได้กินดอกหอมเลยค่ะปีนี้ก็มีคนส่งข้อความมาซื้อดอกหอมเยอะเลยค่ะแต่ว่าดอกหอมไม่พอขายนะคะอย่างวันนี้ซอก็เก็บให้ลูกค้า2คนค่ะสั่งไว้3ากิโลจองไว้นานมากๆจนซอเกือบลืมนะคะไม่รู้จะพอหรือเปล่าซอก็คิดว่าเก็บวันนี้แล้วดอกหอมก็คงไม่เกิดละค่ะมันกําลังจะเริ่มให้เก็บหัวแล้วนะคะนี่สิพัตจัก ่ยาาถามว่าเดอร้อมเก็บยังไงพอสอนเสร็จปั๊บพี่ชินบอกออ้เก็บง่ายมากนะคะดีใจที่เด็กดอกหอมกินเมือนนจับตรงนี้แล้วก็ตูดลงไปให้มันสุดแล้วก็หักเลย ให้พี่ชิมผมกอดเอากวยของสวยๆนะครับอือป่ะตักของดอกหอมสวยๆนะครับ 좋아? 엄청 좋아 졌어. โสิบเอ็ดสิบสองเก็บเกินสิบสามตัดเพลินค่ะนี่นะคะแมงลักสวยๆเลยจ้าตัดเพลินไปหน่อยเรบกี่รอบค่ะถ้าจะรั ชิลาวค่ะทุกคนสวยไหมคะงามมากเลยค่ะอันนี้กําลังน่ากินนะคะเอาไปหั่นๆแล้วก็ไปใส่ออมได้เลยนะคะกินกับขนมจีนก็อร่อยค่ะนี่เลยค่ะเรเเเเ้เเร 그러면 내 옷을 좀 이렇게 벗겨놔 아니 아 지금 당장 필요해서? 일단 잠깐만 몇개 있을 까몇 개는? 10개라면 다 했네 됐어? 응. <laughs> 아어머니이기기 카메라 안머나 아이고 레디스 예쁘네 아이고 예쁘네 아이고 레디스 예쁘네 <laughs> ลดดิสวุญญเลยแม่บอกว่าแลดิสสวยมากเลยเท่ปะท่านายบอกยอดมาละ ยอนยอมมาแล้หอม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 จาเยิ<_<_<_<_้นมาแล้วหอมหอมจางยอนมาแล้วหอมหอมจายอมมาแล้วหอมหอมจางฟาจิโซจุกินะคะสวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวคราวนี้ซอสก็จะพาทุกคนไปกินขนมจีนข้าวค่ะกับผักเยอะๆเลยนะคะแล้วก็ส่วนอันนี้ซอก็จะส่งให้ลูกค้าวันนี้เลยนะคะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปทำอาหารด้วยกันแล้วก็กินข้าวด้วยกันนะคะ ตุ้นซาววันนี้นะคะมีสาระแหน่ค่ะแมงลักนะคะอันนี้หอมแย้นะคะหอมแย้อร่อยมากเลยค่ะแล้วก็ยอดมะระผักสลัดแล้วก็มีสลัดรสขมด้วยค่ะมีผักชีมีผักชีลาวมีโหระพาด้วยนะคะส่วนอันนี้โหที่เด็ดเลยค่ะผักบุ้งลวกนะคะอันนี้เด็ดสุดก็คือดอกหอมลวกค่ะหวานจ้วจ้วเลยนะคะหวานมากค่ะซอซกินไปหลายชิ้นแล้วค่ะ ใส่ขนมจีนเลยค่ะลวกมานะคะเราจะมีผักบุ้งลวกนะคะดอกหอมลวกค่ะหวานๆเลยค่ะผักชีลาวใบแมงลักค่ะสารเนรค่ะโหระพาอันนี้เป็นตัวเด็ดมากๆเลยค่ะดอกหอมลวกนะคะหวานๆนะคะกรุบๆเลยค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้ของซอก็คือหอมแย้ค่ะหอมแย่อร่อยมากเลยคล้ายๆกับผักขึ้นชายผักชีต้นหอมนิดนึงหอมแดงนิดนึงค่ะของซอนะคะจานนี้ซอก็จะใส่พริกป่นนิดนึงค่ะชอบเผ็ด ันนี้ของเยบกอเยบทำเลยค่ะเยบชอบอะไรใส่เบให้วยนชิคกีายเบเอานี้ไหมแน็ลัเอานิน่อยใช่แมงลักนิดหน่อยอันนี้เยบชอบวันนั้นเยบกินกับแซมเนยเยบก้อนฉัย

right on. Vậy. <laughs> มอส์เ่ยเสนเ่ดิสก์ซันซีอันนี้ขอเย้ค่ะอร่อย

음, 엄청 맛있어. 대주 없 맛있어. 맛있치라 맛있어. 어 หอมแย่ค่ะทุกคนหอมแย่อร่อยมากขายกับผักขึ้นช่ายแต่อร่อยกว่าผักขึ้นช่ายกลมอาบุงนึ่งกัยปุนาไม่แมงลักค่ะอ๋อเป็นแมงลักแมงลักมาที่สุดมีแต่คนชอบใบแมงลักนะคะไม่ลักก็ชอบเดี๋ยวโบชอบไหมออพี่ชินก็ชอบนี่กวางเช่าด้วยนะ พี่ปังยิ้มยิ่งชอบพี่ปังนี้ชอบแบนค์นะยอดมะละอร่อย วันนี้นะคะก็จะมาขอตัวลาไปก่อนนะคะขนมที่ซาวอร่อยมากๆนะเลยค่ะแล้วก็ผักเยอะนะคะกินแล้วชื่นใจมากเลยค่ะขอตัวลาไปก่อนแล้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ33ไว้เจอกันตัง